ซีรีส์เนี่ยเราจะมีจำนวนซีนที่ต้องถ่ายต่อวันค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราจะเหมือนแข่งกับเวลาตลอดเวลา รวมถึงอุปกรณ์ด้วย ต้องมา support ให้เราทำงานได้ไวและแม่นยำ ตัว Canon EOS C400 เนี่ยมีความ lightweight เนาะ น้ำหนักเบาเลยอย่างแรก กระทัดรัด รวมถึงตัวเมนู แล้วก็ตัว white balance และ ISO ของกล้องเนี่ยสามารถปรับได้อย่างละเอียดมาก
พอเห็นหน้าตากล้องครั้งแรกก็คือรู้สึกว่ามันค่อนข้าง compact ก็ค่อนข้างถือง่าย ใช้งานกับพวก third party ได้ง่าย แล้วก็ค่อนข้าง flexible ค่ะ
มีพวกซีนที่เราไปถ่ายที่ทะเลคือเราจัดไฟแทบจะไม่ได้เลย ด้วยความที่กล้อง EOS C400 เนี่ยสามารถปรับ white balance กับ ISO ได้อย่างละเอียด เราสามารถแบบเหมือนกดจากหน้าจอ touch screen แล้วก็scroll แบบละเอียดได้มากที่สุดเท่าที่เคยใช้มา ตรงนี้เนี่ยคิดว่า EOS C400 มาช่วยได้เยอะเลยค่ะ
เป็น love scene ในห้องนอน ด้วยความที่เป็นซีนกลางคืนอะไรเงี้ย ไฟมันอาจจะไม่ได้ทำให้เห็นนักแสดงชัด ได้ตัว Base ISO ของ Canon EOS C400 เข้ามาช่วยทำให้ภาพมันเห็นตัว cast ชัดมากขึ้น
ชอบการที่ white balance กับ ISO สามารถปรับได้ละเอียดมากๆ แล้วก็ปรับได้ง่ายมากๆ ผ่านหน้าจอ touch screen
คิดว่าเป็นตัว Triple Base ISO นั่นแหละ มีรู้สึกว่าเรา push ไปแค่ base กลางก็สามารถได้ภาพที่เก็บ ambient ได้ตามที่เราต้องการแล้วค่ะ
Canon, delighting you always.